ไม่พี่กำลังจะบอกพอว่า พอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
ต้องใหญ่กว่านี้แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยมันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้พอจะทำอะไรพอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่ พี่ช่วยพี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
พอเข้าใจใช่ไหม
ผมมาพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ย
ได้เอาพี่รับปาก แต่พี่รับปากเลยเอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอกเดี๋ยวพี่จัดการให้เออคือไม่มีอะไรหรอก
กรณีคุณสามารถเนี่ยนะครับทางเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีคลิปเสียงออกมาซึ่งน่าจะเป็นเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเราได้ตรวจสอบเส้นเงินแล้วเนี่ยนะครับเบื้องต้นเบื้องต้นครั้งแรกอ่ะเจอทั้งหมดหกแสนนะครับตรวจสอบครั้งต่อมาเนี่ยเจอทั้งหมดสองล้านเศษเกือบสามล้านแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเจอเส้นเงินผ่านบัญชีนี้ร้อยกว่าล้านเรากำลังแตกบัญชีทั้งหมดออกมาดูว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง บัญชีเดิม
บัญชีเดิม
บัญชีบัญชีของแม่คุณสามารถที่ถือไว้
อืม
ซึ่งเราเชื่อว่าบัญชีนี้ น่าจะเป็น คุณสามารถเป็นคนถือเองเพราะว่าเราได้เช็คตำแหน่ง
อืม
ในการที่จะโอนเงินเพราะว่าพอเข้าบัญชีแล้วก็จะมีออกเลยนะครับแม้กระทั่งเวลาดึกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรพวกนี้นะครับตำแหน่งอะไรต่างๆเราเชื่อว่า
อืม
บัญชีบัญชีคุณแม่เนี่ย ในในในแนวทางการสืบสวนนะน่าจะเป็นบัญชีที่รับเงิน
อืม
แล้วก็โอนใส่บัญชีสามารถ
แล้วคุณแม่เขาได้มายืนยันกับทางเจ้าหน้าที่หรือยังครับว่าบัญชีนี้เขาไม่ได้ถือเองหรือยัง
เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ต้องเรียกสอบนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราคงต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเงินร้อยกว่าล้านเนี่ยที่มันเข้ามาในในบัญชีเนี้ย เรารู้แล้วว่ามีใครบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้อง ต้อง อ่ากำลังแกะข้อมูลพวกนี้นะครับถึงตัวตนที่เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการสืบสวน อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คุณแม่จะเรียกสอบแล้วคุณสามารถนี่จะเรียกสอบด้วยไหม
คุณสามารถยังไม่เรียกนะครับจะเรียกคุณแม่นะครับตั้งใจไว้จะเรียกคุณแม่แต่ ข้อมูลเราต้องพร้อมก่อนนะครับ
อืมแต่ว่าไม่ไม่ได้หรอก
คือคือถ้ามันเกี่ยวกับดิไอคอนเพราะดิไอคอนเนี่ย เรา เราดูเส้นเงินแล้วเนี่ยดิไอคอนเนี่ยมันเข้าประมาณสักสามล้าน
ครับ
จากบอสประมาณบอสสองคน นะ
แค่สามล้าน
แค่สามล้าน แต่มันมันมาจากที่อื่นเนี่ย อีกร้อยกว่าล้าน อืม
ซึ่งจะส่งต่อให้
อ่าส่งส่งเฉพาะดิไอคอนก่อน
ทางหน่วยไหน ดิไอคอนก่อน
อ่าถ้าจะเป็นรายงานเรื่องของการฟอกเงินก็ส่งของดิไอคอน แต่แต่อีกร้อยกว่าล้านเนี่ยเราจะมาแตกแล้วเราจะมาทำเองว่ามันเป็นเคสอะไรยังไง
อ๋อ
นะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลว่ามาจากตรงไหน
อ่าเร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 ากำลังสืบสวนอยู่นะครับ นะครับ
ดูดูแต่ขาเข้าแล้วดูขาออกป่ะครับ
ครับ
ท่อท่อที่เข้ามาร้อยกว่าล้านเนี่ยก็ออกไปบัญชีนี้ร้อยกว่าล้านเท่าเท่ากันเลย
โอ
เอาเข้า
้
ห่างแค่หลักร้อย
ไปเทวดาเปล่าไม่รู้
อืม
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะก็ มันเป็นเรื่องของเทวดาเราก็ต้องตามตามตามว่าว่าว่ามัน เทวดาหรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยวก็ตามดูกันต่อไป
แล้วแล้วตัว
นะครับก็ยืนยันว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยจะทำ ทุกอย่าง ให้รวดเร็วแล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับจะเจอกับใครก็ ในในในถ้าเจอใครก็ถือว่าก็ต้องดำเนินคดี ทุกคนนะครับไม่มีละเว้นนะครับ
บัญบัญชีนี้ยังยังเปิดเปิดใช้อยู่ยังไม่ได้ฟรีซใช่ไหมฮะ
ยังยังเปิดใช้อยู่นะยังเปิดใช้อยู่
อืม
นะครับ
โอเคครับ
โอเคนะนะครับ